สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เนื่องจากวันนี้นะครับวันที่สิบ เมษายนนะครับสิบเดือนสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ ได้ทำการปิดวัดปิดเช่าวัตถุมงคลนะครับ เป็นวันแรกนะจะเปิดอีกทีก็คือวันที่ หลังจากงานหลวงพ่อกวยไปแล้วนะครับก็เลย ผมก็ก็มีพระเดิมๆนะครับที่ออกในปีนี้ก็คือรุ่นศิษย์กตัญญูปีหกหกนะครับแต่ว่าผมก็ได้ เพิ่มเติมนะครับก็คือ ย้อนยุคปีลึกๆกว่าเดิมก็คือปีหกสาม รุ่นบูชาครูปีหกหนึ่งรูปปีหกสามนะครับ รูปปีหกหนึ่งอ่า แล้วก็เหรียญนะครับ ปีที่แล้ว นะครับปีหกห้านะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมา ตั้งกล้องรีวิวให้รับชมกันนะครับสักครู่นะ อ่า สักครู่นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับผมจะรีวิวก่อน อันนี้ก็ออกจากวัดนั่นแหละแต่ว่าเมื่อสองคลิปที่แล้วผมไม่ได้รีวิวนะครับ จะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหุ้มข้าวบิน หรือว่าเหรียญแจกแม่ครัวนะครับ รุ่นศิษย์กตัญญูปีหกหกนะครับ ผมจะเอากล้องส่องให้ชมนะครับ ยังไงครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับกล้องไม่โฟกัส อ่าก็สวยงามดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทียบกับปีเก่าๆให้ชมนะครับว่าไหนสวยกัน อันนี้คือแจกแม่ครัวปี หกหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ยังมีเม็ดตาก็สวยดีนะครับ แต่องค์เนี้ยองค์หลวงพ่อจะเล็กกว่าแล้วก็คมกว่า เห็นไหมครับ สวยงามกว่านะครับ โอเคอันดับแรกอะเดี๋ยวไปเร็วๆนะครับ อันดับที่สองก็มีรูปนะครับ อ่าปีนี้เนี่ย รุ่นศิษย์กตัญญูปีหกหก สองแบบเนี้ยนิยมเลยนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามได้นะครับ แล้วก็รูปปีหกหนึ่ง อ่านะครับ สวยงามดีนะครับเดี๋ยวซูมให้ชม สวยดีครับ เห็นไหมรูปปีหกหนึ่งต้องลายน้ำแบบนี้นะ โอเค ด้านหลังไม่มีสายสิญจน์นะครับ บานนี้พิเศษ ต่อไปรูปปีหกสามครับ โอเค เป็นไม่มีเขี้ยวนะครับ ปีหกสามก็จะลายน้ำแบบนี้นะครับ แท้ดูง่ายครับ แล้วก็เหรียญหลังหนุมาน บล็อกเท้าขีด อ่า เท้าสองขีดด้วยนะครับ เห็นไหม แป๊บหนึ่ง อ่า นะครับ เป็นบล็อกเท้าสองขีดนะครับ เอา แล้วก็เหรียญหลังยันรุ่นเมตตาสิทธิ์ปีหกสามครับ เห็นไหม ด้านหน้าเป็นแบบนี้ อ่า ไปไวๆครับ เสียเวลา แล้วก็ชุดที่ผมรีวิวไป รุ่นศิษย์กตัญญูปีหกหกนะครับ แล้วก็ขุนแผนกับพระศิวลี แล้วก็นี่ครับ กระไหลทองหลังหนุมาน แล้วก็กระไหลทองหลังยันนะครับ พระที่ผมนำมารีวิวนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือโทรนะครับ ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ แปด นะครับ หรือเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า สี่ แปด ครับ